ฉีดยาอย่าร้องนะคะ รู้ไหม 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 เนี่ย เว้ย กินนมไหมแหม่มไหม แหม่มแหม่ม แหม่มแหม่ม แหม่ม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  เอออะแหม่ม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  เอ้ย เหรอจะไปด้วย เหรอให้ไปก็ได้ แต่ห้ามกวนนะคะ นะ ไปเที่ยวดรีมเวิลด์เนาะ เนาะ เที่ยวดรีมเวิลด์ เออไปไหม ไปไหมคะ เหรอไปให้ไปให้ไปไม่ต้องร้อง อืมให้ไป ให้ไปอยู่ไม่ต้องร้อง นะคะ ไปไหม ขี้หัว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 อ่ะยิ้มสวยหน่อยดิ ไปยิ้มสวย <laughs> บ่นอะไร ฮะ บ่นอะไร บ่นอะไร เดี๋ยว <laughs> กินนมมานอน เหรอ <laughs> เหรอ เหรอ ใช่เหรอ ฮะ ใช่เหรอวันนี้หนูอยู่กับใคร วันนี้อยู่กับใครวันเนี้ย โอ้อยู่กับคุณพ่อ โอ้ยคุณพ่อกวนไหมคุณพ่อ หืม คุณพ่อกวนหนูไหมกวนไหม กวนไหม กวนเหรอไม่ให้หนูนอนเลย เหรอไม่ให้หนูนอนเลย กวนได้กินนมไหมวันเนี้ย อ๋อได้กิน เหรอได้กินอยู่ เหรออิ่มไหมคะ อิ่มไหม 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 โอ้ไม่ค่อยอิ่มเลย พ่อให้กินน้อยเหรอ โอ้กินน้อยเออ เหรอแต่ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม เหรอ ทนได้ใช่ไหม ฮะ ฮะ <laughs> กวนไหมหนูกวนคุณพ่อไหม กวนไหมคะ ไม่กวนไม่กวน ยิ้มสวยค่ะยิ้มสวยอ่ะยิ้มสวย ฮะ <laughs>